สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่ได้แม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะ แม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาเลยนะคะ ขอบคุณคนที่ติดตามใหม่คนที่ติดตามเก่าคนที่น้อมรับยินดีรับ กดไลค์กดแชร์นะคะ สิ่งไหนดีก็แชร์ไปนะคะ เพื่อเป็นสะพานบุญ เพื่อจะนำพาให้คุณนะคะ ได้รับบุญนั้นเร็วๆนะคะ ในร้ายมีดี ในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ มาค่ะวันนี้นะคะ เช้านี้เรายังไม่รู้ว่าเออจะตั้งชื่อแรนดอมอะไร เราก็เลยนะคะนำไพ่สามก๊กมาช่วยเปิดนะคะ ขยายนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ ก่อนอื่นแม่หมอขอสับไพ่ก่อนนะนะคะ อาจจะสับเร็วหน่อยนะคะนะคะ ทุกคนขออนุญาต โอเคค่ะนะคะ แม่หมอขอเรียงก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าอาจจะเรียงเร็วนิดนึงนะคะ ทุกคนจะได้ไม่เสียเวลานะคะ ไพ่สามก๊กเป็นไพ่ที่เขามีความขลังในตัวนะคะ โอเคค่ะนะคะ มาค่ะนะคะ ช่วงแม่หมอนะคะ สับไพ่ก็ขอให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานว่าอยากนะคะ ช่วงนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณนะคะทุกคนค่ะ แรมหนึ่งค่ำนะคะ เดือนสิบเอ็ดนั่นเองนะคะ แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด เขาบอกว่าเป็นวันตักบาตรเทโวใช่ไหมทุกคนนะคะ เรามาให้ไพ่ช่วยทำนายนะคะ ไพ่สามก๊กนะคะ นะคะ ใบแรกนะคะ ความสำเร็จที่ผ่านมานะคะ คุณประสบความสำเร็จในชีวิตที่ผ่านมาอดีตที่ผ่านมาคุณเคยประสบความสำเร็จ คุณเคยได้ได้รับชัยชนะบางสิ่งบางอย่างมาแล้วนะคะ ปัจจุบันความสงบสุข คุณเรียนรู้ความสงบสุขด้วยตัวคุณเอง มีน้อยใช้น้อย มีมากใช้น้อยนะคะ รู้จักประมาณตนเองนะคะ เดินทางสายกลาง ความคลุมเครือปัจจุบันคุณยังลังเล คุณยังสงสัยว่า เฮ้ย คุณอยากมีเพิ่มไหม หรือว่าที่เป็นอยู่มันก็ดีอยู่แล้ว มี มีประมาณปานกลาง ไม่ต้องดิ้นรนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แล้วไพ่ ดูคนที่ภายนอกนะคะ ดูคนที่ภายนอกนะคะ ก็คือปัญหาที่คลุมเครืออย่ามองคนที่ภายนอกนะคะ ให้ดูคนลึกๆนะคะ เพราะว่าบางคนเขาอาจจะพกมีดไว้ด้านหลังของคุณ นั่นเองนะคะ ปัจจุบันชีวิตคุณ คุณได้เรียนรู้ คุณได้ตื่นรู้ความสงบสุข นั่นเองนะคะ อนาคตความคลุมเครือก็คือ ถ้ามีปัญหาก็อย่าไปดูดูคนที่ภายนอกนะคะ บางคนหน้าดุแต่เขาอาจจะใจดี บางคนปากหวานเขาอาจจะใจร้าย เขาอาจจะชอบนินทา คุณก็ได้ เขาอาจจะไม่ชอบคุณก็ได้นั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ความสำเร็จนะคะ และก็ความสงบสุขชีวิตของคุณ นะคะ แล้วไงต่อคะ ขออนุญาตเปิดไพ่นะคะ ตอนนี้เราจะเอาไพ่แรนดอมมาเปิดนะคะ ช่วยขยายความนะคะว่านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรนะคะ ช่วงสงบสุขนะคะ ชีวิตของคุณณเวลานี้นะคะ ความสงบมาถึงแล้ว มาถึงตัวตนคุณแล้ว ความสำเร็จคุณได้ประสบความสำเร็จ บางคนกำลังจะก้าวสู่ความสำเร็จนั่นเองนะคะ ไพ่นี้เป็นแรนดอมของทั่วไปนะคะ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ทุกคนจ๋านะคะ โปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแบบมีสตินะคะ ทุกคนจ๋ามาค่ะนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อันไหนดีเราจะบอกว่าเฮ้ยน้อมรับนะนะคะ น้อมรับแต่สิ่งดีๆนะคะ มาจ้านะคะ มาดูตัวตนของทุกคนก่อนเลยนะคะ ทุกคน กงล้อแห่งโชคชะตา นะคะ คุณกำลังนะคะ คุณกำลังเดินออกมาจากบางสิ่งบางอย่างที่มันหมด passion แล้ว บางคนกำลังเดินออกหรือว่านะคะ บางคนนะ บางคนนะคะ ออกจากงาน เพราะว่าตรงนั้นอ่ะ มันไม่มีความสุขเลย อยู่ไปก็ไม่มีความสุข บางคนยอมทิ้งบางสิ่งบางอย่างเพื่อไปเจอสิ่งใหม่ๆ นั่นเองดวงชะตาของคุณกำลังเปลี่ยนนะคะ นี่คือกงล้อโชคชะตา The Wheel of Fortune นั่นเองนะคะ คุณอาจจะเดินทางแสวงหาความสงบสุขให้กับตัวเอง นั่นเองนะคะ ทุกคน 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 ราชาถือเหรียญ ตัวตนของคุณในอีกไม่ช้านี้ ชีวิตของคุณจะมีความสำเร็จในชีวิต คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ตัวตนของคุณอีกไม่ช้าไม่นานนะคะ ภพตนุของคุณ โดยฐานของคุณแล้ว คุณเกิดมามีฐานเป็นคนดวงความรวยอยู่แล้ว อยู่ในตัวเป็นคนหาเงินเก่ง ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ คุณหาเงินได้เดือนละหลักแสนหลักล้านคุณก็หาได้นะคะ เราบอกเลยคุณเป็นดวงที่หาเงินเก่ง คุณมีบารมี คุณเป็นชอบคนหาเงินตั้งแต่เด็กแล้ว นั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะ เราจะบอกเลยว่า คุณจะได้คู่ครองที่รวยนะคะ ร่ำรวย นั่นเองนะคะ แต่ถ้าคนมีคู่แล้วนะคะ ถ้าเป็นคนมีคู่นะ แฟนของคุณผู้ชายคุณนั่นแหละนะคะ คุณผู้ชายแฟนของคุณนั่นแหละ จะนำพาความมั่งคั่งร่ำรวยความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์มาสู่ครอบครัวคุณค่ะ ทุกคน การเงิน การเงินช่วงนี้ความสงบสุข เมื่อคุณได้รับคุณก็ต้องแจกจ่ายให้คนอื่นบ้าง การถ่ายเท เขาเรียกว่าการถ่ายเท ถ่ายเทในครั้งนี้คุณอาจช่วงนี้เอาเงินไปทำบุญก็ได้นะคะ หมายถึงการถ่ายเทได้นะคะ ถ่ายเทออกแล้วเราก็จะได้รับกลับคืน นั่นเองนะคะนะคะ แต่ว่าการให้เนี่ยคุณจะต้องทำไงคะ คุณจะต้องให้แบบมีสติ ไม่ใช่ว่าอยากแจกก็แจกนะ เพราะเงินมันหายากนะคะ เราบอกเลยว่ากว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทเนี่ยนะคะ เออ แต่เราอย่าลืมบอกว่า อย่าพูดว่าคำว่าเงินหายาก มันจะหายากจริงๆ เงินไม่ได้หายาก แต่เราแค่เรารู้วิธีการหาเงิน นั่นเอง และก็ใช้เงินให้เป็น นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ นะคะ พันธนาการนะคะ แปดดาบนะคะ แปดดาบคือการผูกติดยึดติดกับบางสิ่งบางอย่าง คุณกำลังมีบ่วงพันธนาการ ยึดติดบางสิ่งบางอย่าง ยึดติดความจน ยึดติดความอยากได้อยากมี เมื่อคุณอยากได้อยากมีนะคะ อยากอยากอยากแต่ไม่ลงมือทำ มันก็เป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ บ่วงบ่วงเวรกรรมของคุณที่คุณยึดติดนั่นแหละค่ะ ยิ่งคุณโหยหา เราจะพูดเสมอนะ กฎของความขาดแคลน ยิ่งคุณโหยหา มันก็ยิ่งห่างไกล ยิ่งยิ่งคุณรอรอคอย มันก็ยิ่งถอยห่าง นั่นเองนะคะ นะคะ ความอึดอัดนะคะ ความอึดอัดใจนะคะ เกี่ยวกับด้านการงาน บางคนอึดอัดใจเรื่องการงาน แน่นอนค่ะ นี่เพราะว่าขึ้น อ่า เก้าไม้เท้า บางคนต่อสู้กับงาน จัดระบบการงาน บางคนคิดไต่ตอง เฮ้ย ฉันอยากจะออกจากงาน ให้ดูก่อนนะ ถึงคุณจะอึดอัดก็ตามนะคะ เพราะว่าบางคนก็แบบว่า คุณต้องคิดหน้าคิดหลังคิดหลายๆรอบนะคะ ให้ได้งานใหม่ก่อน ค่อยออกถ้าจะออกจากงาน แต่ถ้าบางคนนะคะ ก็จัดระบบระเบียบการงานใหม่ นั่นเองให้เข้าที่เข้าทาง แล้วการเงินก็จะมา จะมีคนมามอบเงินให้คุณนะคะทุกคนนะคะ การเงินที่มีปัญหา เอ้ย โทษทีค่ะ การงานที่มันยึดติดคุณ มันทำให้คุณอ่อม มันทำให้คุณยมนะคะ คุณไม่ต้องห่วง ตอนนี้คุณกำลังจัดระบบระเบียบระเบียบแบบแผนการงานของคุณ บางคนได้เงินมานะคะ กำลังจะวางแผนเอาเงินไปลงทุนกับบางสิ่งบางอย่าง การเทรด การทำกำไรด้วยเงินต่อเงินนั่นเองนะคะทุกคน แล้วไงต่อคะนะคะ แล้วไงต่อนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะ ดูไพ่ด้านหลังก่อนนะคะ ไพ่ด้านหลังระวังนะคะ ระวังนะคะ ความเจ็บช้ำน้ำใจ ความไม่ได้ดั่งใจ บางคนเพิ่งอกหัก เสียใจมา แต่มันจะผ่านไปได้ เพราะไพ่ด้านหลังคือสี่ไม้ สี่ไม้เท้า นั่นเองค่ะทุกคนนะคะ นะคะ เช้านี้นะคะ อย่าลืมใส่บาตร ถึงจะไม่ใช่วันพระก็ใส่บาตรนะ ตักบาตรเทโว เดี๋ยวเราไปเสิร์ชหาก่อนนะทุกคนนะคะ ว่าคืออะไรนะคะ ไงต่อคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ค่ะ ทุกค ทุกคน แล้วคุณจะมีเงินเก็บเงินออมจงตนีขีตรงตนีไว้ รู้จักใช้เงิน รู้จักใช้ทอง เมื่อคุณรู้จักรักเงิน เงินก็จะเข้ามาหาคุณ อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะ เข้าใจไหมคะ มีเงินเข้ามาไหลๆเหลือๆเลยค่ะทุกคน เงินเงินเงิน ต่อไปนี้คุณจะไม่มีความว่าขาดแคลน คุณจะได้หลุดพ้นออกจากพันธนาการเรื่องที่มันยุ่งยาก เรื่องปัญหาต่างๆที่มันทำให้คุณหายใจไม่ออกจนเจ็บช้ำใจนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ชัยชนะ นะคะ คุณไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะตัวตนของคุณถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณมีความนะคะ เก่งกล้าสามารถเป็นคนที่ชี้นิ้วแล้วสั่งอะไรได้หมดเลย คุณเป็นคนแบบนั้นนะคะ คุณเป็นผู้นำ ถ้าใครมาดูแรนดอมนี้นะคะ คุณมีความเป็นผู้นำในตัวของตัวเอง นั่นเองถ้าเป็นผู้หญิงนะนะคะ คุณมีความแข็งแกร่งมากกว่าผู้ชายบางคนด้วยซ้ำนะคะ คุณเป็นคนพูดตรงนะคะ ทำอะไรทำจริง ลงมือทำเลย นี่คือตัวตนของคุณ แล้วก็พูดแบบโฉงฉาง เขาเรียกว่าโผงฉางใช่ไหม พูดตรงๆนั่นแหละค่ะ นั่นแหละนะคะ บางทีก็ อ๋อ เรารู้แล้ว พูดมะนาวไม่มีน้ำนะคะ นั่นแหละค่ะนะคะ นอกนั้นเพอร์เฟกต์หมดเลยนะคะ มีสติปัญญารู้รอบด้านเลยนะคะ ทุกคนต่อค่ะ The Moon นะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ บางคนนะคะที่เข้ามาในแรนดอมนี้ คุณมีความคิดเล็กคิดน้อยคิดมากคิดเยอะ ด้วยตัวของคุณเป็นคนที่บุคลิกเป็นคนคิดมากคิดเยอะอยู่แล้ว ไม่รู้เอา the แบกอะไรมาแบกไว้กับตัวเอง the แบก the คิด the พันธนาการให้แบบ เมื่อเธอ เมื่อเธอไม่ยอมปลดปล่อยตัวเธอเอง เธอก็จะไม่มีความสุข เราบอกเลยนะคะทุกคนนะคะ จงปลดปล่อยตัวเองให้หลุดพ้น จงปลูกต้นไม้แห่งความสุข รดน้ำแห่งต้นความสุขในทุกๆวันค่ะ แล้วไงต่อคะ The Magician คุณเป็นคนที่มีทักษะจงนำความรู้ที่คุณมีไม่อ่อมไม่ยมนะคะ ไม่นอยนะคะ The Moon คืออะไร The The Moon คือความนอย แต่ความนอยทั้งนี้ต้องมีความทะเยอทะยาน เพราะคุณเป็นคนที่มีความรู้รอบด้าน ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณมีทักษะที่หลากหลายนะคะ คุณสามารถดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวคุณเอง แค่คุณก้าวกล้าก้าวออกมาจากคำว่ากลัว นะคะ แค่ก้าวเดียวระหว่างความกล้ากับความกลัวมันแค่เส้นบางๆเท่านั้นเอง เมื่อไหร่ที่คุณกล้าก้าวขาออกมาก้าวหนึ่งแล้ว คุณจะรู้สึกว่า เอ้ย ก้าวต่อไปมันก็ไม่ได้น่ากลัวนี่หว่านะคะ จำไว้นะคะ มันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วไงต่อคะ แม่หมอขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะคะทุกคนนะคะ วันนี้ที่บ้านแขกเยอะค่ะ <laughs> บ้านแม่หมอแขกเยอะนะคะทุกคนนะคะ มาต่อค่ะ หกดาบนะคะ หกดาบคือนะคะ การเรียนรู้ การพัฒนาตัวเอง ถ้าตรงไหนที่คุณรู้สึกว่าอึดอัด ตรงไหนไม่มีความสุขก็แค่เดินออกมา แค่เดินออกมาตอนนี้เราคิดว่าคุณกำลังพัฒนาเรียนรู้ทักษะบางสิ่งบางอย่าง พร้อมกับลงมือทำบางสิ่งบางอย่างที่คุณชอบ นั่นเองนะคะ ลงมือทำเลยค่ะ ถ้า ถ้ามันล้มหรือมันแพ้ก็แค่บทบทเรียนแล้วลุกขึ้นมาให้เร็ว เท่านั้นเองค่ะ ไม่มีอะไรเลยค่ะ ถ้ามันล้มหรือว่ามันแพ้ มันไม่ได้ดั่งใจคุณ คุณก็แค่ลุกขึ้นมา แล้วก็บอกว่า เอ้ย ตรงนี้เราไม่ดี เราควรแก้ตรงนี้ เราควรปรับตรงนั้น แค่นั้นเองค่ะ ต่อค่ะ เฉลิมฉลองนะคะ สิ่งดีงามกำลังจะเข้ามาหาคุณ ถ้าใจคุณดี รับรองยังไงสิ่งหลายๆ ก็ไม่กล้าเข้ามาหาคุณแน่นอนนะคะ คุณจงภูมิใจในตัวเอง และก็ชมตัวเอง กอดตัวเองในหน้ากระจก ตรงห้องน้ำที่ตัวเองไม่มีอะไรเลย นั่นแหละค่ะ ตอนเช้าหน้าคุณจะฟูมาก สวยมาก หล่อมาก สังเกตดูนะคะ แล้วก็ชมตัวเองว่า เธอเป็นคนที่โชคดีจังเลยในวันนี้ เธอเป็นคนสวยจังเลยในวันนี้ มีแต่คนจะบอกรักเธอในวันนี้ เธอโชคดี โชคดี โชคดี ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุด ฉันจะยิ้มในทุกๆวัน เท่าที่ฉันยิ้มได้ พูดแค่นี้ตอนเช้านะคะ ในกระจกคุณนั่นแหละ ตอนคุณแปรงฟันล้างหน้านั่นแหละค่ะ นะคะ แล้วสิ่งดีงามกำลังจะเข้ามาหาคุณนะสิคะ เดอะเดท ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอ่อม ที่คุณโดนพันธนาการ ที่ปัญหาเรื่องงานนะคะ บางคนออกจากงานนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันจะจบลงภายในเดือนตุลาคมนี้แหละค่ะนะคะ The Death คือการสิ้นสุดนะคะ ความเจ็บ ความอ่อม ความโยม ปัญหาต่างๆนะคะ ปัญหาหัวใจ ปัญหาเรื่องรักเรื่องใคร่นะคะ บางคนรอคอยอะไรคนต่างชาติใช่ไหมคะ ที่เราอ่านเม้นอยู่นะคะนะคะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันจบลงแล้วค่ะ The Death คือสิ้นสุดทุกสิ่งทุกอย่าง จัดเมน ขอบคุณค่ะ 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 สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณปรารถนา คุณอยากได้อะไร ถ้าคุณทำดี คุณจะได้ดี แต่ถ้าคุณทำไม่ดี ยังไงคุณก็ไม่ได้ จัดเมน คุณอยากได้หลุดพ้นออกจากพันธนาการ คุณอยากหลุดพ้นจากความอ่อม ความยม ความหวาดกลัว ความหวาดระแวง คุณคิดไปเอง ไปก่อนล่วงหน้าว่า อุ๊ย ถ้าฉัน ถ้าฉันทำแบบนี้เขาจะว่าฉันไหมนะ ถ้าฉันแบบนี้ ป้าข้างบ้านจะนินทาฉันไหมนะ นี่คือการเอาความคิดคนอื่นมาใส่ในสมองตัวเอง มาปลูกนะคะ มาปลูกจิตใต้สำนึกตัวเองให้เป็นไปตามนั้น เมื่อเราคิดสิ่งไหนมันก็จะเป็นสิ่งนั้น นั่นเองค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแคร์ป้าข้างบ้านนะคะ นะคะ อย่าเสียภาษีสังคมให้มากนักนะคะ เพราะภาษีสังคมไม่ได้ช่วยให้เราอิ่มท้องนะคะ สิบดาบ โอ้โห ทุกคนเราบอกเลยว่าปัญหาที่รุมเร้าคุณมาเป็นสิบปี ยี่สิบปี มันได้จบลงแล้ว เดอะเดท บอกว่าชีวิตใหม่ของคุณเกิดแล้ว คุณขออะไรเล่านะคะ คุณขอปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้น ให้ปัญหาที่มันหนักหนา มันเจ็บ ไม่มีอะไรจะเจ็บเท่ากว่าสิบดาบนะคะ ถอนรากถอนโคนชีวิตของคุณมากกว่านี้แล้ว มันได้จบสิ้นแล้วค่ะนะคะ แล้วชีวิตใหม่ของคุณจะเกิดขึ้น ขอบคุณค่ะ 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 คุณขอให้ปัญหาที่หนักหน่วงที่แทบจะไม่มีจะกิน ปัญหาที่รุมเร้านะคะ คุณขอให้มันจบ บางคนก็ปัญหาที่สะดุด สะดุดเรื่องงาน สะดุดเรื่องเงิน สะดุดเรื่องต่างๆ มรสุมชีวิต เราบอกเลยว่าคุณกำลังเดินออกมาจากมรสุมชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ และนี่มันถึงเวลาเตรียมตัวเฉลิมฉลอง เพราะ เดอะเดท ออกมาแล้วนะคะ เพราะว่านะคะ ท่านยมบาล นายนิริบาล ท่านท้าวจตุโลกบาล ท่านได้ปลดปล่อยนะคะ ปลดปล่อยญาติของคุณ ปลดปล่อยสิ่งไม่ดีออกจากตัวคุณเรียบร้อยแล้ว นั่นเองนะคะ คนที่แบบญาติบางคน เทวดามีทั้งดีไม่ดี ญาติมีทั้งเจ้ากรรมนายเวรก็มีนะคะ พ่อแม่อดีตชาติก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรได้นะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่านะคะ เราไปสร้างกรรมสร้างเวรอะไรกับเขา เห็นไหมคะ สมัยนี้ เป็นตัวเป็นตนก็แสดงให้เห็นอยู่ในทีวี เห็นไหมคะ นะคะ เพราะฉะนั้น นะคะ ตอนนี้คุณขอให้คุณมีความสุข คุณก็จะได้รับความสุขแบบเหลือๆจ้า ทุกคน จัดดี ไม่มีอะไรจะได้รับความยุติธรรมเท่ากับคุณอีกแล้ว เมื่อคุณได้เจอแรนดอมนี้ คุณได้รับความยุติธรรม ความเสมอภาค ถ้าคุณร้องขอว่า เอ้ย ให้ผ่านกฎหมาย สมมุติว่าคุณทำเรื่องนะคะ ขอเงินเดือนหรืออะไรสักอย่าง คุณก็จะได้รับนะคะ กฎหมายเอกสารต่างๆ ทางด้านกฎหมาย คุณจะมีชัยชนะ นั่นเองนี่คือเฉลิมฉลองนะคะ นะคะ สมมุติว่าคุณไปทำเรื่องกู้เงิน หรือฟ้องร้องคดีความบางสิ่งบางอย่างนะ เอกสารของคุณก็จะเรียบร้อยสมบูรณ์แบบ นั่นเองนะคะ ความสุข บางคนจะได้เจอรักครั้งใหม่ จะได้เจอสิ่งใหม่ๆ ความสงบสุขครั้งใหม่ในชีวิตเกิดขึ้น นั่นเองนะคะ ความรักครั้งใหม่ โอกาสใหม่ๆนะคะ สิ่งที่คุณไม่เคยคิดว่า อุ๊ย ฉันอยากลืมตาอ้าปาก ฉันอยากโน่น ฉันอยากนี่ ทำไงดีแม่หมอ บางคนไปมูเตลูทั่ว เขาบอกว่าไกลขนาดไหน ฉันก็จะไป แม่หมอก็เคยเป็นแบบนั้นมาก่อนค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือการสวดมนต์ สวดมนต์นะคะ สวดมนต์เลยนะคะ แล้วก็นั่งสมาธิ แล้วเวลาสวดมนต์เสร็จก็อย่าลืมกรวดน้ำแค่นั้นเองค่ะ นะคะ ต่อค่ะ ราชินีถือถ้วย จะไม่มีความสุขได้ไงคะ คุณนะคะ ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านมรสุมชีวิตมาขนาดนี้ ชีวิตของคุณจะมีความสุข ใครที่เป็นผู้ชายคุณจะได้เจอ ผู้หญิงที่พร้อมจะเป็นแม่ของลูก และเป็นผู้หญิงที่เก่งทั้งงาน เป็นผู้หญิงทั้งเก่งทั้งงานบ้าน งานเรือน เป็นที่ฮีลใจของคุณได้ เป็นคนให้คำปรึกษาคุณได้นะคะ ในยามที่มีปัญหานะคะ เดอะสตาร์ ชีวิตใหม่ของคุณได้เริ่มต้นแล้ว ใครที่เคยอ่อมเคยยม นับจากนี้ชีวิตคุณคือความใหม่ สิ่งใหม่ๆ งานใหม่ ธุรกิจใหม่ กำลังจะเกิดขึ้น นั่นเองนะคะ โอกาสใหม่ๆ ทางด้าน ทุกๆด้านเลยค่ะ แห่งความสุขนะคะ กำลังจะเข้ามาหาคุณ นั่นเองนะคะ มรสุมชีวิตของคุณได้พัดผ่านไปแล้ว คุณกำลังเดินออกมาจากมรสุมชีวิตนะคะ ด้วยจังหวะชีวิตของคุณเอง นั่นเองค่ะ การงาน และการงานของคุณก็จะเข้ามา คุณจะต้องมีงานเข้ามาสองงานนะคะ คุณจัดแจงปัญหาเรื่องงาน บางคนได้ออกจากงาน บางคนออกมาทำงานฟรีแลนซ์นะคะ ก็ได้นะคะ และตอนนี้เมื่องานฟรีแลนซ์มันเจออุปสรรคปัญหา แต่ตอนนี้มันคือจังหวะชีวิตที่คุณจะได้ลืมตาอ้าปากแล้วนั่นเอง ธุรกิจของคุณจะอยู่นิ่ง มีสองธุรกิจขึ้นไป นั่นเองค่ะนะคะ อาจจะเป็นโลกออนไลน์ หรือว่าคุณอาจจะขยายสาขา นั่นเองนะคะ ธุรกิจการงานของคุณ ทุกคน ทุกคน นะคะ นับจากนี้คุณจะได้เจอแต่แห่งความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งร่ำรวย เดอะเบอร์ คุณจะไม่มีความอ่อมความยมอีกแล้ว ชีวิตคุณนับจากนี้นะคะนะคะ การงานก็จะคล่องตัวความเจริญรุ่งเรือง ราชาถือเหรียญ เหรียญ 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 ทุกคนนะคะเจ็ดถ้วย โอกาสมาถึงคุณแล้วนั่นเองนะคะแต่เราบอกเลยว่า มันจะสอดคล้องนี่คือไพ่คำเตือนนะคะคุณมีโอกาสเลือกมากมายมาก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 เจ็ดถ้วยคือถ้วยรางวัลรางวัลที่มันเหมาะสมแล้วที่คุณจะได้รับแต่เมื่อคุณได้รางวัลให้คุณดูบุคคลที่เข้ามาหาคุณบางคนมาในรูปแบบมิตรข้างหลังอาจจะเป็นศัตรูบางคนพูดจาโผงผาง ที่จริงเขาจริงใจกับคุณก็ได้นั่นเองนะคะทุกคนค่ะนะคะขออีกสักใบได้ไหมคะรางวัลนะคะคุณมีโอกาสทางเลือกมาถึงคุณแล้วนะคะทางเลือกที่ให้คุณเลือกนะคะ ทุกคน ทุกคนขอบคุณค่ะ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  The Sun ความสำเร็จความ The Sun มาพร้อม The World ทางเลือกของคุณนะคะ The Sun มาพร้อม The World ทางเลือกของคุณโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมนี้นะคะเอกสารถ้าคุณเดินเรื่องเอกสารอะไรนะคะคุณจะมีความสำเร็จคุณไปร้องขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ขึ้นนะคะช่วงนี้นะคะมีแต่การเงินนะคะที่ขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นธุรกิจการงานของคุณนะคะที่คุณเจ็บหนักนะคะที่คุณเดินออกมาที่คุณจะได้หลุดพ้นออกจากพันธนาการมันจบสิ้นแล้วค่ะคุณเห็น The Death และก็สิบดาบไหมและตอนนี้ The Sun และ The World นะคะชีวิตของคุณ จะเป็นโลกที่สดสวยสวยงามจักรวาลมาประทานพรให้คุณเทพเจ้าของคุณมาอวยพรให้คุณนับจากนี้ให้คุณได้เจอแห่งความสงบสุขชีวิตของคุณก้าวมาใหม่แล้วค่ะความสุขรักครั้งใหม่ในเดือนตุลาคมนี้คุณจะได้เจอรักครั้งใหม่โอกาสดีๆสิ่งดีๆกำลังเข้ามาหาคุณ ทุกคนเมื่อกี้เมื่อกี้ขาตั้งมันร่วงนะคะทุกคนมันก็เลยเอ็นเอ็นเอ็นแบบนี้นะคะทุกคนนี่คือสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆนะคะ The World แล้วก็ The Sun ไม่มีอะไรจะยิ่งใหญ่กว่านี้แล้วออกมาพร้อมกันนะคะเพื่อเป็นคำตอบที่ชัดเจนที่สุดว่าชีวิตความสำเร็จไพ่ใหญ่สองใบนี้ออกมาความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองของคุณได้รับแล้วณวันนี้ตอนนี้นับไปเลยค่ะอีกเดือนหนึ่งชีวิตของคุณจะ เริ่มดีขึ้นดีขึ้นบางคนจะได้ทำงานกับเจ้านายที่อยู่ต่างประเทศบางคนจะได้ไปต่างประเทศนะคะเราบอกเลยนะคะบางคนจะได้ไปอยู่ในต่างประเทศหรือบางคนอยู่ต่างประเทศแล้วนะคะการที่คุณได้หลุดพ้นออกจากใครสักคนเพราะว่า ตัวของคุณคุณคือคุณเจ็บหนักมากนะคะทั้งกายทั้งใจเลยนะคะแล้วก็คุณพันธนาการตัวเองไว้นะคะตอนนี้คุณได้หลุดพ้นเรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้แม่หมอก็ขอไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ